ครับผมครับสวัสดีเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็พามาเบิ่งสถานการณ์น้ำท่วมเนาะครับอ่ามื้อสองมื้อบ่คาดคิดว่ามันจะท่วมมาป่านนี้เนาะครับเนาะ โอ้ยมื้อวานมื้อก่อนนี่ก็มา เบิ่งมานั่นอยู่ อ่าบ่คิดว่ามันสิท่วมคักป่านนี้เนาะอ่ะ เดี๋ยวจะพาไป เบิ่งจักหน่อยเนาะครับเนาะ อ่า นั่นละ จะพาไปเบิ่งโอ้ยแป๊บเดียวพี่น้องเอ้ย อ่าพอ สองมือ เบิ่งที่ละ สุดยอดอีหลีครับโอ้ยไปเราสิพาไป เบิ่งจักหน่อยเนาะครับเนาะเบิ่งน้ำท่วมอ่า นี่แหละปัญหาไม่ได้อยู่ที่น้ำฝนน้ำหยังนะครับแต่ว่าอ่าที่เห็นอยู่นี่เป็น อ่า ทั้งเหนือเขื่อนลำปาวครับผมเหนือเขื่อนลำปาวเนาะ อ่าที่เห็นอยู่นี่ อ่า นี่ครับ เขา มาถ่ายว่านเมื่อก่อนนี่โอ้ยยังงามอยู่เลยนี่ยังเห็นคันแทนายัง เขานี่ยาวเลยครับนี่อ่าลงเบิงนี่เขาอ่าที่เห็นอยู่นี่ อ่าเขานี่ เกือบ เพียงคอเลยครับนี่ถ้าลงไปในนานี่อ่า นี่แหละแต่ว่าสถานการณ์ตอนนี้เบิ่งเอารถครับ ขาวเบิด อ่านี่แหละ ผมพามาเบิ่ง นี่ สภาพนะครับเนาะ ครับนี่แหละมันก็เป็น กระบอกเสียงเนาะครับเป็นขอเป็นกระบอกเสียงถามไทยไปถึงอ่าผู้เพิ่นมีความอ่าผู้เพิ่นมี หน้าที่รับผิดชอบแน่จังหน่อยเนาะครับเนาะว่ามันเป็นจังไดนี่อ่า นี่มันเป็นน้ำเหนือเขื่อนเด้ครับนี่ อ่าที่เห็นอยู่นี่ ครับ โอ้ฟังทั้งผลเนาะฟังทั้งผลก็ เสียหลายเลยครับ อ่าจากที่เห็นอยู่นี่คือ นี่ครับท่วม แค่สองมือครับสองมืออ่าท่วมขึ้นมาเป็นเมตรนี่ก็โอ้ถือว่า สุดยอดเติบเนาะครับเนาะอ่านี่นี่คือความสูญเสีย บางที่ อ่ามันอาจจะบ่สมควรสิสูญเสียก็ได้นะครับถ้ามาเบิ่งถ้าเบิ่งถ้าพิจารณาเบิ่งดีๆแล้ว เพราะว่าผมพิจารณาแล้ว เพราะว่ามือสองมือนี่ผมไปเบิ่งแล้ว อ่าใต้เขื่อน บ่มีน้ำจักมิดเลยพี่น้อง อ่าเนาะครับเนาะอ่าอันนี้ก็ฝากฝากผู้อ่าผู้เพิ่น รับผิดชอบนะครับอ่าก็อยากให้เพิ่นอธิบายนะจักหน่อยเนาะครับเนาะเป็นจังไดเนาะครับเนาะได้มาเบิ่งมาแยงนำเอ่อพี่น้องทั้งผู้เพิ่นอยู่เหนือเขื่อนบ่เออหรือว่า ฟังแต่อัน ผู้เพิ่นอยู่ข้างล่างข้างใต้เขื่อนเนาะครับเนาะอ่า มีแต่ว่ากักเก็บน้ำกักเก็บน้ำโอ้ย เป็นยังไงนี่มันสูญเสียบ่แม่นหน่อยเลยนี่มันเป็น สิเป็นหลายหมื่นสิเป็นแสนไร่เหมือนเด้อครับทางนี้ความสูญเสียนี่ก็ ถ้าตีเป็นเงินแล้วก็ หลายล้านบาทเด้อครับตีเป็นเงินเนี่ยอ่า บ่แม่นธรรมดาเลย พื้นที่หม่องนี้ข้าวงามพร้อมครับพื้นที่แถวนี้อ่าถ้าได้มีการเก็บเกี่ยวขึ้นนี่ ไร่นึงนี่ ก็ตกเป็นเงินหลายบาทเลยครับแถวนี้ข้าวงามครับพื้นที่แถวนี้แถวลุ่มเนี่ยมาเบิ่งครับผู้ อ่าที่มีอัน ส่วนเกี่ยวข้องในการ ดูแลน้ำก็อยากให้มาเบิ่งคือกันครับผมอ่าฝากฝากไว้ครับฝากไว้แม่น แม่นบ่มาเบิ่งก็ หาผู้มาเบิ่งก็ได้ครับเออมา สอบถาม ความ เป็นอยู่จังสั้นจังซี่อ่า ลองมาเบิ่งครับ เออ มันสิคือจังความคิดที่นั่งอยู่ ในห้องบ่เนาะครับเนาะอ่ะนี่แหละครับนี่เป็นความสูญเสียบ่กี่มื้อเด้ครับนี่เนี่ย น้ำขึ้นมานี่อ่านี่ไปเบิ่งนี่ครับที่เห็นอยู่โอ้นครับเป็นป่าเป็นนั่นอยู่หุ่นก็เป็นห้วยน้ำเริ่มออกมาแล้ว ทั้งห้วยเนาะมันแตกออกมานี่แถวนี่ก็สิ พุ่นแล้วไปอีกพุ่นแล้วครับหลายเป็น เพิ่มไปอีกหลายหมื่นไร่แล้วทั้งเทิงเนี่ยเนี่ยมันเริ่มจะออกมาเรื่อยน้ำเห็นบ่เนี่ยออกมานี่โอ้ยพุ่น วานเมื่อก่อนผมยังไป พุ่นเลยพุ่นอยู่เถียงพุ่นไป สามเข่าอยู่พุ่นอ่า ท่านพอสามมือ อ่า ท่วมแล้วครับท่วมเบิดแล้วพุ่นบ่เหลือ อ่า ทุนเฮ็ดมาก็ บ่มีหรอกครับอ่าต่างคนต่างบ่ สูญเสียเบิดแหละนี่คือความสูญเสีย ที่เกิดขึ้นบางที่ ก็อยากให้อัน ผู้เพิ่นมีส่วนเกี่ยวข้องเนาะครับเนาะมาเบิ่ง อ่า มาเบิ่งมาซองเบิ่ง เนาะมันสมควรสิสูญเสียบ่เนาะครับเนาะ อ่าบางอย่างมันก็บ่สมควรเฮาก็สามารถสิเฮ็ดให้มัน บ่สูญเสียได้หรือบางที่มัน สิช่วยเหลือให้มันสูญเสียน้อยลงไปอีกก็ได้เนาะครับมันมีส่วนแก้ไขได้เบิดถ้าคนมาเบิ่งมาพิจารณาเบิ่งมามาเบิ่งไอ้ หน้างานเนาะครับเนาะอ่านี่แหละ ก็อยากฝาก ครับผมอยากฝากไปทางผู้เพิ่น รับผิดชอบเนี่ยจักหน่อยเนาะครับเนาะอ่า ผมก็เป็น ไทบ้าน ธรรมดานี่แหละครับผมก็แค่อยากเป็นกระบอกเสียงครับผมซื้อไป หลายๆหน่วยงานให้มาเบิ่งเนาะครับเนาะเพราะว่ามันบ่ balance กันครับผมเบิ่งแล้วบ่ balance กันว่า เป็นหยังข้างบนเนี่ยคือท่วมคักแท้เออเนี่ยมัน มัน อ่าปาเข้าไป หลายแล้วครับ หลายหมื่นไร่แล้ว ครับที่มันท่วมเข้ามาตอนนี้เนาะครับเนาะ ตอนนี้ที่มันท่วมขึ้นมานี่ แต่ว่าข้างล่างนี่บ่มีน้ำเลยนี่มันน่าคิดเนาะครับเนาะมัน อ่าถ้าว่าเก็บกักน้ำมันก็ปริมาณมันก็โอเคแล้วนะครับอ่าปริมาณก็ถือว่า มันสมควรสิระบายน้ำได้แล้วครับเพราะว่ามันก็ มันก็มี อ่าพายุมีฝนมีอย่างมาอีกอยู่เนาะอ่านี่แหละครับผม อยากให้อยากให้ เพิ่นมาตอบอย่างน้อยๆก็มาตอบคำถามดูครับอ่าอย่างน้อยๆก็มาตอบคำถามให้อัน ไทบ้านผู้เพิ่นอยู่เหนือเขื่อนเนี่ย อ่า บ่ว่าสิเป็น หน่วยงานใดก็ตามเนาะครับเนาะอยากให้มาตอบคำถามเพิ่นเนี่ยโอ้นี่ก็ เบิ่งเต้พี่น้องเนี่ยถึงเลี้ยงสัตว์ถึงหยังเนี่ยหมูเหมือ เนี่ยเพิ่นเลี้ยงอยู่ ก็สิได้ขนย้ายขึ้นจักไปจังไดมาจั่งใดวัวควายก็ โอ้ยขึ้นมายากลำบากพี่น้องเลยอยากให้มาเบิ่งมาเห็น อ่า แต่ตอนนี้ก็ยังบ่ทันมีผู้ใดมาเบิ่งมาเห็นหรอกเนาะครับเนาะ ครับเออนี่ก็ได้ขอเป็นกระบอกเสียงให้ เอ่อ ฝากเนาะครับเนาะฝาก เป็นกระบอกเสียงฝาก ฝากไปทาง ผู้มีส่วนเนาะครับเนาะผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเนาะครับ อ่ามาตอบคำถามนะครับเออมาเบิ่งมาแยง พี่น้องทางนี้รู้เป็นไงมาตอบคำถามเพิ่นแหน่ว่าเป็นจังได เออ คือสิให้อยู่จังซี่บ่ให้อยู่แบบ ตามยถากรรมบ่หรือจังไดโอ้ยโนแม่นเด้ออย่างน้อยๆก็ มาเบิ่งเพิ่นแหน่ครับนี่แหละ ผมก็ได้แต่บอกนี่ละเป็นกระบอกเสียงบอกไปตาม โซเชียลนี่แหละเนาะครับเนาะอ่าบอกไปตาม สายลมนี่แหละเนาะครับอ่าจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดแชร์นะครับผมอ่า ฝาก กดแชร์เนี่ยครับผมอ่าให้ผู้เพิ่น อ่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพิ่นได้ ฮู้ได้เห็นนะครับได้รับทราบเนาะครับเนาะอ่าถึงความเป็นอยู่ อ่าของพี่น้อง เนาะครับเนาะครับ